Your friend ภาษาไทยภาษาไทย บอกว่าบีบีชอบไปไหมลูก
I ชอบไปโรงเรียนกับเพื่อน Yeah.
อ่า good job ชอบไปโรงเรียนกับเพื่อนนะคะบีบีนะคะชอบไปนะคะ
Wait, how would I say like I like to go see my friends, like ไปดูเพื่อน
ไปเจอ
เอาไปเจอ I don't like watching my friends, but yeah.
ชอบ โรง อ่าไปเจอ to meet your friends.
Yeah, เจอ
ชอบไปโรงเรียน We say จะได้ so that จะได้ is like so that นะคะจะได้นะคะจะได้
จะได้
means so that นะคะ so that เจอเพื่อน เจอเพื่อนนะคะโอเคแองเจ